เอาละพี่ซีดพี่บอยเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Roblox แล้วนะ ซึ่งวันนี้ก็ยินดีต้อนรับพี่บีกลับมาแล้วหลังจากที่ว่าไปเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดใช่ไหมพี่ก็ได้เลิกกลับมาเสียทีนะดีนะไม่เป็นไรนะโอเค
ใช่แล้ว
ตอนนี้ก็สุขภาพก็ยังโอเค แต่ว่ามันก็ยังเจ็บจากการผ่าอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ยังเจ็บอยู่
คือเขาผ่าไปลึกมากไหมถึง
เออไม่ได้ผ่าแต่เขาแบบส่องกล้องเข้าไปเฉยๆอะเข้าปากอะเออส่องกล้องเข้าไป
ส่องกล้องเข้าไป ส่องเข้าปากลงไปเลย
ใช่แล้วเขาก็ไปผ่าตัดข้างในเอาอะ
ไม่เข้าใจว่ะ
ซีเคม
คือแย่ลงไปแล้วในกล้องก็จะมีมือเล็กๆอะเหรอ
เอ้ยเขาให้ดูด้วยนะเขาให้ดูภาพด้วยอะ
กูไม่เชื่อ
แปลกแปลกแปลกประหลาดมากๆเลย
เฮีย โอเคงั้นก็ช่างมันก่อนแล้วกันนะวันนี้เราก็มาอยู่ใน Roblox โหมดร้านอาหารนะชื่อว่าร้านว่าไม่อร่อยตอนนี้มีดาวจำนวน2ดาว คือบทเนี่ยกูต้องขอบอกก่อนว่าเราจะต้องรับลูกค้าแล้วก็ทำอาหารด้วยเข้าใจใช่ไหมส่วนร้านนี่กูว่ามันดูดีไปหน่อยตอนนี้เราเปิดที่ประเทศ INDIA นะเป็นร้านอาหาร INDIA นะรู้ป่ะนี่สามารถกดดูได้นะ
อะไรดี
เห็นไหม
INDIA
กูเปิดที่ร้านอาหาร INDIA เลยดูเมนูดิ
โอเปอร์จี้โมบาย
PUBG Mobile
ก็เป็นที่ผม
ต้องการ chicken curry chicken curry เข้าครัวดิมึงจะมายืนอออะไรกันนะ
มีลูกค้ามาอีกคนหนึ่งมีลูกค้ามาอีกคนหนึ่ง
เอาบอกเลยขอหนึ่งโต๊ะต้องการเลยแกงกะหรี่
เรารับ
PUBG Mobile เอาดิอ๋อต้องรับออเดอร์ก่อนโอ้โห ทำเองเลยโอ้
ไอ้ผมทำไมผมทำได้ไงอะ
owner ทำเอง
อืม
เฮ้ยไปเกตทำได้มา
ทำได้
ทำยังไงอะ
ต้องเก็บของในตู้เย็นก่อนในตู้เก็บ
โอ้
อ๋อ
ก่อน
พี่ดินแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเสิร์ฟกันนะไปเสิร์ฟดิไปเสิร์ฟลูกค้าไป
กูเป็นเด็กเสิร์ฟกูเป็นเด็กเสิร์ฟ
ไปเสิร์ฟลูกค้าไปรับออเดอร์ด้วยรับออเดอร์ด้วยนะอย่าลืมรับออเดอร์ด้วยนะมีเงิน200แล้วเดี๋ยวขอดูก่อนดิซื้อโต๊ะได้เปล่าวะ
กูซื้อล่มไปแล้วเนี่ย
ฮะซื้อทำไมอะไรจะซื้อล่มทำไมเรามันมี
แล้วกูก็ฟังมาแล้ว
small dining table โอเคเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะเพิ่มโต๊ะเข้าไปอีกนี่ move โต๊ะ
รับลูกค้าไม่เป็นอ่ะรับยังไงอ่ะ
ก็กดที่ลูกค้าแล้วก็มากดที่โต๊ะไง
แต่กูทำอาหารเด็กเสิร์ฟแล้วกัน
เหี้ยนี่ทิ้งหน้าที่ ทิ้งหน้าที่เลยแล้วพวกเหี้ยนี่จะมายืนอออะไรกันเล่าก็ไปรับลูกค้าสิ เอาเลยลูกค้ามาแล้วนี่นานของท่านกินนานเปล่าๆไม่กินอะไรเลยไม่กินแกงกะหรี่อุ้ยลูกค้ามาแล้วเห็นไหมมันได้นั่งโต๊ะใหม่ด้วย เฮ้ย ขยายร้านการขยายร้านขยายร้านแบบเก็บทุกอย่างกันเลย
ขยาย
แกนี่ก็ขยายแล้วไม่ต้องการหรูหราครับเราเปิดในประเทศ INDIA ต้องรู้จักลูกค้าหน่อยเจอลงทานเข้าไป
ขออาหารอีกขอเพิ่ม
โล่งว่ะเฮ้ยดูดีขึ้นเยอะเลย
เอาเสาออกไปเลยได้ปะ
ลูกค้ามาอีกคนหนึ่งแล้ว
รับลูกค้าเดตอนกูอยู่ในโหมดสร้างแล้วกูมองไม่เห็นลูกค้าหรอกนะลมนี่อะไร <laughs> ไม่จำเป็นต้องใจ เก็บเลยเราอาจจะไม่ต้องมีกำแพงนะ แล้วก็ทุกอย่างแล้วก็ขาย
อาจต้องมีร้านก็ได้นะผม
<laughs> แล้วขายทุกอย่างทิ้งไว้แบบว่าเอามาทำทุนน่ะทำ
เออ
ไม่ต้องมี
ทุน
มีแต่โต๊ะนั่งเฉยๆอะแบบเป็นร้อยโต๊ะเลยไง
เดี๋ยวดูที่เราสามารถตกแต่งร้านได้อีกเปล่าเฮ้ยปิดร้านได้เลย
เฮ้ย
ตอนนี้ร้านอาหารของเราปิดแล้ว <laughs> ตอนนี้ร้านอาหารของเราปิดแล้วรบกวนลูกค้าออกไปจากร้านเราด้วยนะครับ
มือแต่งร้านใหม่เหรอ
กูจะขายทุกอย่างหมดแล้วกูก็จะกะว่าจะวางโต๊ะอะเรียงกันน่ะให้เหมือนโรงทานน่ะแล้วก็วางเก้าอี้อะ
อ๋อเหมือนข้างทางอะนะ
แล้วก็แบบว่าให้แบบเก้าอี้ยาวๆเหยียดๆอะกูว่าลูกค้าเยอะเชื่อกู
เฮ้ยกำแพงกลับมาเร็ว
อ๋อบอกว่าสามารถขาย item ได้หลังจาก restaurant ผ่านไป4วันเนอะนี่กี่วันแล้วอ่ะ
นี่กี่วันแล้ว
นี่กี่วันแล้วประมาณน่าจะประมาณ2วันด้วยเราสามารถเติม buck ได้ไหมหุ้ยเติม buck ได้ด้วยหุ้ยโคตรแพงเลย250 buck 1,000 cash เลยเอาเป็น2เอาเป็น75 buck ก่อนแล้วกัน นี่การลงทุนเนี่ยน้อง
ลงทุนอะไรมา
ลงทุนเอาตังมา500เพื่อที่จะมาซื้อโต๊ะเพิ่มไงหลังจากนั้นเราก็จะสามารถปั๊มเงินได้เข้าใจเปล่าพวกมึงอย่าซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรไม่จำเป็นนะกูขอร้องเงินบริษัทเรามีแค่นี้ในตอนนี้เฮ้ย INDIA สัสๆเฮ้ยเตรียมตัวรับลูกค้าได้เลยพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยดูดีสัตว์อ่ะ เฮ้ยทุกคน
ทำไมเก้าอี้ดูดีกว่าโต๊ะวะ
เดี๋ยว
เฮ้ยเอาเงินหมด
เฮ้ย
เราลงทุนค่าเก้าอี้ไปหมดเลยแล้วทุกคน เงินเม็ดแล้ว
เราไป ซื้อที่กากากอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นมันเนี่ยกากสุดแล้วเนี่ยเรายังมีเก้าอี้อยู่ประมาณนี้นี่คือเก้าอี้ที่เหลือนะนี่ยังไม่มีชั้นสองไม่มีชั้นสองทำเหมือนเดิมไหมกูรวยเหี้ยจริงรวยจัดอะเห็นไหมอยากรวยอะวันนี้โรงทานเปิดให้บริการลูกค้าเดี๋ยวนี้เฮ้ย
โอ้
มันได้ผลว่า table เนอะ เนี่ย
สามคนเลย
รับลูกค้ารับลูกค้าเฮ้ยมันมาแล้ว work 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 รับออเดอร์เร็วรับออเดอร์เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้
เฮ้ยโอ้โหทรงผมแม่งเฟี้ยวว่ะเยี่ยซุปเปอร์ไซยาบลูรับออเดอร์เลยครับมาเลยครับลูกค้าโต๊ะนี้เลยลูกค้ามาเลยเลย chicken curry นะ
โอ้ยลูกค้าเต็มเลยเยอะมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันผ่านแล้วผ่านแล้วพวกเรา ธุรกิจลูกเรือนะโรงทานไม่อร่อยอะนี่เมนูอะไรนานเหรอ
ไม่รู้
เออทำมาทำไม
น่าเอาแป้งนานให้
ถูกเขาไม่ให้
ๆคนนานอยู่ข้างหลัง
มาเดี๋ยวมันต้องการเนี่ยเนี่ยนานข้างหลังไง
มันต้องการนาน มันต้องการนานทั้งสี่คนนะพี่
เอานานให้มันเลย two table please ได้เลยครับลูกค้าครับเข้ามาเลยครับแค่นี้ก็ยังได้สร้างเก้าอี้เพิ่มแล้วพวกเรามาเลยครับลูกค้าครับลูกค้าเข้าร้านเลยนะครับเชิญเลยครับ แล้วพวกมันจะกินกันแต่นานสดๆเหรอ
เอา
ไม่กินอย่างอื่นเลยอ่ะไม่สั่งอย่างอื่นเลยลูกค้าเฮ้ยร่ำรวยเงินทองว่ะโห
เออรวยจริงรวยจริงรวยจริง
เฮ้ยเราสามารถจ้างพนักงานเสิร์ฟได้ด้วยนะไอ้กูขอใช้เงินบลักซื้อ เพิ่มเลยเรามีเงินอีก500อ่ะอย่างนี้ต้องบริหารร้านเพิ่มนี่อะไรเก้าอี้ มาตรฐานสากล รองรับลูกค้ารองรับความต้องการของลูกค้า
ลูกค้ามาแล้ว
เฮ้ยรองรับความต้องการของลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยม
จ้างเชฟไงบุม ง่ายดี
ทำไมต้องจ้างอ่ะในเมื่อเราเป็นเชฟมันลดต้นทุนอ่ะไม่ดีอ่ะ
เออ
เราไม่คิดจะลดต้นทุนเนอะลูกค้าน่าจะชอบและประทับใจเนี่ยเก็บเงินด้วยนะเก็บเงินด้วย
เก็บอยู่เก็บอยู่
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยพีไม่เก็บแต่เงินเลยสัตว์ไม่ทำงาน
เอ้ย เราอาจจะจ้างพนักงานต้อนรับได้ให้มันต้อนรับอย่างเดียวไงแล้วเราก็ทำแต่อาหารไงจ้างพนักงานต้อนรับดีกว่าลูกค้าจะได้เข้าโต๊ะรัวๆไงเดี๋ยวจ้างพนักงานแป๊บ180
ใช่ใช่ใช่
บาทกูหมดแล้วเฮียเกมเฮียนี่เอาไปหมดแล้ว
<laughs>
จ้างพนักงาน นี่พนักงานมาแล้วเฮ้ยโอ้ย
พนักงานโอ้โหมาเต็มเลย
โอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านอาหาร INDIA ไม่อร่อยของเรานะจ๊ะอย่างนี้ต้องขยายร้านโต๊ะขยายโต๊ะขึ้นไปอีกลูกค้าจงเจริญลูกค้าคือพระเจ้า
เฮ้ยมันเสิร์ฟแล้วด้วย
เรามาเสิร์ฟได้เหรอ ก็ไปทำทุกอย่างเลยเออ
จ้างเพิ่มเลยไหมกูมีสัก5 คน
<laughs> รวยขนาดนี้มึงเติมบักให้กูเดี๋ยวกูจ้างให้
เอ้ยมึงเพิ่มขนาดครัวหน่อยดิ
เพิ่มอะไรจะเพิ่มอะไรต้องการอะไร
ที่ทำอาหารเนี่ยทำเพิ่มอีกสัก
เตาแก๊สอะไร
เออพวกเตาอะไรพวกเนี้ย
ไม่มีเงินว่ะโทษทีตอนนี้เงินบริษัทหมดแล้วไอ้น้อง
เห็นไหมมันจะเริ่มซับซ้อน
เอ้ยทำเป็นนาแม่ลูกค้ามาเงินทั้งนั้นนะรีบๆทำเร็วมือขยับปากอย่าขยับดิ
<laughs> ก็
ทำอยู่นี่
ขยับมืออย่าขยับปากขยับให้น้อยๆหน่อยขยับมือเยอะๆเฮ้ยเงินมาอีกแล้วอย่างงี้ต้องเสริมโต๊ะเข้าไปอีก
ไม่ได้เสริมครัว
<laughs> ไม่มีครัวเดี๋ยวดูนี่ครัว kitchen เราต้องการอะไร
เตาก็ได้นะ
ตอบมาต้องการเตาและเตาเต็มแล้วเหรอนี่ได้ตั้ง8 อันเลยนะ
มันทำได้ทีละอันเองอ่ะไอ้สี่รูเนี่ย
มันหนึ่งคนทำไม่หนึ่งอันไม่เกี่ยวกับเตา
เรางานเชฟบูม
ไม่ไงต้องไม่มีตังค์อะตังค์36กับเชฟจ้างแพงนะๆดูเชฟกี่อ่ะเชฟกี่บาทอะ
เราต้องการเชฟจริง เชฟมาทุกอย่างเปลี่ยนเลยจริง
ๆอ่ะดูเชฟแป๊บนึงเชฟ200ไอ้เหี้ย200ได้1โต๊ะเลยนะมึงเอามึงเสิร์ฟก่อนแล้วกันเก็บเงินก่อนเดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวเอาเชฟโอเคป่ะ เดี๋ยวเชฟอ่ะทำก่อนตอนนี้ทำมือไปก่อนร้านเพิ่งเปิดเนี่ยมึงรอวันที่3ก่อนมึงรอวันที่4ก่อนอ่ะเดี๋ยวกูขายของโอเคป่ะเดี๋ยวกูขายของทำทุนนะพื้นปูนทั้งร้านเดี๋ยวกูขายหมดเลย
<laughs>
ขายปูนขายแม่งหมดไอ้เหี้ยกระถางต้นไม้หน้าบ้านด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอาป้ายหน้าร้านออกไปด้วยเฮ้ยดาวขึ้นดาวขึ้น
เราทำงานดี
เฮ้ย turn ของได้แล้วเรา เฮ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
มันสั่งของเพิ่มอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอย่าเพิ่งบ่นนะช่างมันเถอะ
กูเสิร์ฟไม่ทัน
ทำไปเถอะไม่ต้องเสิร์ฟให้ทันก็ได้แหมลูกค้ารอได้ทั้งนั้นเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเหี้ยกระถางต้นไม้20 บาทเนี่ยขายให้หมดเลย เนี่ยไอ้เหี้ยล่ม <laughs> เลย75 บาทขายไปหุ้ยมีตังค์400เนี่ยเดี๋ยวจ้างเชฟ2 คนเลยป่ะ
เออ2 คนเลย2 คนเลย
2 คนเลยให้มันทำอาหารนะโอ้ยมีตังค์700ด้วยกันขายทรัพยากรทั้งหมดอะมึงเนี่ยอิฐหินปูนกำแพงเนี่ยเงินทั้งนั้นหลังคาก็ใช้ประโยชน์ได้นะเนี่ยหลังคาก็เทินได้หมดแหละ open air ป้ายหน้าร้านอะขาย <laughs> นี่ไม่เข้ากระเป๋าสักบาทเลยนะเข้าเนื้อทั้งนั้นเนี่ยนี่มาแล้วมาจ้างเชฟเลยอุ้ย
เราทำโต๊ะเพิ่มไหม
เฮ้ย
ทำโต๊ะเพิ่มไหม
2 คนแล้วเชฟมาแล้วเชฟมาแล้ว
โอ้เป็นเชฟฝึกหัดเอง
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวมันทำก่อนแล้วเรียนรู้งานก่อนไอ้น้องแล้วก็บริกรเดี๋ยวถ้าคนนึงหมดแล้วนะเชฟคนแรก200คนต่อไป500เลยนะมึงสร้างโต๊ะขึ้นมาอีก
มันมีจ่าย800 บาทเพื่อโฆษณาด้วยโฆษณา
ร้านเลย
โอ้โฆษณาร้านบูมยิง ad เลย
<laughs> ยิง ad มาเลยครับลูกค้าตอนนี้มีโต๊ะเพิ่มแล้วนะครับทุกคน
โอ้โห
ร้านเราแม่งดูดีแต่โอ้โหปลดล็อกเมนูใหม่ เอาเป็นvegetable curry นี่ร้านอาหารสำหรับเด็กเด็กก็ชอบกินเว้ยเด็กจะเข้าร้านเยอะ
เอาร้าน INDIA เราจะไม่ต้องจ่ายเด็กด้วยเหรอต้องมีเด็กด้วยเหรอ
เอามีเด็กเข้ามากินไงอาหารเด็กไงเฮ้ยจริงๆกูอยากจะบอกมันมีระบบไดทูเลยนะเหมือนพวกไอ้นั่นไงพวกแบบแมคโดนัลล์ไง
เอ้ยอยากได้
อยากได้อะดูแป๊บนึงนะโอ้ยจะ unlock ไม่ได้เลยต้อง unlock ของก่อนแต่ถ้ารวยพอก็สามารถทำได้นะเจ้าของร้านยืนดูความสมบูรณ์แบบของร้านอาหารตนเองโอ้ร้านเราแม่งไอ้เหี้ยมึงคิดสภาพธุรกิจเปิด4วันได้กำไรขนาดนี้นี่ถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่โคตรสุดยอดเลยร้านอาหารต้องอร่อยเหี้ยๆเลยต้องมีความอร่อยต้องมีความอร่อยมากๆอร่อยขนาดไหนกันเชียววะโอเคเป็นที่พี่บอยไปเก่งก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็ระบบโหมดร้านอาหารของเรานี่โอ้โหเป็นยังไงกันบ้างกูรู้สึกว่ามันอาจจะทำเป็น part ได้เลยมึงคิดว่าไงวะทำเป็น part เลยอะทำแบบจนกว่าแม่งจะกลายเป็นโรงทานระดับสมบูรณ์แบบเลยไหมโรงทานที่ใหญ่ที่สุดในโลกไหนขอดูรีวิวร้านหน่อยเฮ้ย 2.4 ดาวในตำนานเนอะเขาบอกว่าการเสิร์ฟนั้นดีมากๆให้ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมอาหารไม่ค่อยถูกปากดีไซน์ร้านห่วยดีไซน์ห่วยมาก ใครตั้งจักร ก็สำหรับวันนี้ก็แล้วก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มากดไลค์และใครทุกคนก็ขอบคุณขอบใจไปแต่ตะกิ้วนะจุดนี้ครับถ้าเกิดว่าชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเลยนะจ๊ะปั๊มไลค์เยอะๆเลยจะเป็นกำลังใจให้เป็นอย่างดีเลยนะจ๊ะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บาย